ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำพาพาโชคปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครูฝันดีแห้งเนาะค่ะ ฝันดีคักยังวะ ฝันเอ่อ ถ้าถ้าผู้ใดเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดจัดหาซื้อได้นะก็ฝ่าวซื้อเลยนะคะที่ที่เพิ่นวงกลมให้เฮาเนาะที่ ปู่เพิ่นวงกลมให้ เพราะว่า แม่ครูมีความรู้สึกว่าเออหลายมื้อแล้วเด้เนาะแม่ครูว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าของเป็นเอ่อนอนนอนบ่ค่อยสนิทนอนบ่ค่อยหลับเนาะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าบ่ค่อยฝันที่นี่เมื่อคืนแม่ครูก็เลยแบบว่าระลึกถึงเอ่อปู่ดำเนาะค่ะว่า ปู่ช่วงนี้ทำไมไม่เห็นปู่มาหาลูกเลยไม่เห็นมาบอกอะไรลูกเลยเนาะแม่ครูก็ คือตั้งจิตแล้วก็คุยกับเพิ่นเนาะค่ะเว้านำเพิ่นว่าคือบ่เห็นมาหาลูกแน่ เอออันใดที่แบบ เฮ็ดแล้วบ่ถูกหรือ หรือตัวเลขที่ปู่ให้น่ะมันถูกหรือบ่ถูกจังซี้เนาะค่ะมันเปลี่ยนแปลงบ่จังซี้เนาะ มาบอกลูกแน่เนาะค่ะเมื่อคืนนี้เนาะค่ะแม่ครูก็เลยได้ฝัน ได้ฝันว่า แม่ครูไปบ้านเอ่อบุญพารวย ไปบ้านหลังใหม่เพิ่นเนาะค่ะตอนนี้บุญพารวยเพิ่นกำลังสร้างบ้านอยู่นะคะแม่ครูก็เลยได้เดินทางไปหาเพิ่นอยู่ที่บ้านเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอิ้นมามามาเพิ่นว่า มากินข้าว แต่ว่าหนึ่งข้าวซะก่อนเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นเลยให้แม่ครูไปนึ่งข้าวเนาะ เพิ่นให้แม่ครูไปนึ่งข้าวแม่ครูก็นึ่งข้าวนึ่งข้าวคือบ้านเฮานี่ล่ะค่ะใส่หวดใส่หยังนี่ล่ะแม่ครูก็เอาข้าวใส่หวดใส่หยังไปนึ่งเนาะ เพิ่นเลยว่า เดี๋ยวเฮานึ่งนึ่งข้าวแล้วแล้วนั่นอัน เฮาค่อยไอ้ เผามันกินเพิ่นว่าจังซี่ค่อยเผามันกิน ที่นี่สักคราวหนึ่งใจบุญกับลูกชายเพิ่นละย่างมาเนาะค่ะย่างมาหิวหิวมันแก้วเห็นไหมค่ะมันหัวแดงๆเห็นไหมเออบ้านบ้านครูเรียกมันแก้วเนาะค่ะ ค่ะกะเอามา เอามาล่ะสิมาเผาเพิ่นเลยบุญพารวยนี่เพิ่นเลยว่า อย่าเป่าเผาเพิ่นว่าให้เขาสุกเกินว่าซั่น อันเพิ่นเลยบอกให้คำพาพาโชคนี่ล่ะค่ะว่า ให้เจ้าเฝ้าหม้อข้าวไว้ดีๆเด้อว่าซั่นมึงข้างในวงกลมเพิ่นว่า เอ่อบุญพารวยเนาะค่ะเพิ่นว่าให้คำผ้าผ้าโชคนี่มึงทางในวงกลมหวดเฮามันก็สิเป็นวงกลมอยู่แล้วเนาะค่ะเพิ่นว่าอยู่ในวงกลมนะให้มึงดีๆเพิ่นว่าจังซี่ ก็เลยว่าแม่ครูนี่ก็เลยมีความเข้าใจว่าเอามันเขาเขาหมายถึงว่าข้าวสารเฮาเวลาเฮาเอาใส่หวดมัน มันมันติดหวดบ่หั่นนะแม่ครูก็เลยว่าเฮ้อมันเป็นหยังมันติดหวดบ่บ่ให้มึงดีๆเพิ่นว่าจังซี่ให้มึงในวงดีๆเพิ่นว่า เพิ่นเลยบอกว่า ปะให้คำผ้าผ้าโชคเป็นผู้เฝ้า เฮาไปมึงไอ้อัน ไอ้ ไปมึงอันคอนเสิร์ตเพิ่นว่าไปมึงหมอลำ อยู่เฮียนปู่ดำปะว่าซั่นเพิ่นบอก แม่ครูก็เลยมา มานี่คนเต็มหน้าบ้านปู่เลยเด้ค่ะอยู่ที่ศาลปู่นี่ล่ะ อยู่ที่ศาลปู่ ดำเฮานี่ล่ะเนาะค่ะอยู่หม่องที่แม่ครูกำลังนั่งเว้าอยู่นี่ล่ะค่ะ เอ่อ ที่นี่เนาะค่ะ พ่อแม่ครูมาหอดมาหอดก็สิมีเอ่อลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะแล้วก็จะมีรถแห่มีหางเครื่องเต็มเลยเนาะค่ะ ที่นี่ แม่ครูเห็นเปิ้ลปทุมราชแหมค่ะเบิ้ลเบิ้ลเนาะเบิ้ลปทุมราชเนาะค่ะเพิ่นมาร้องเพลง อยู่หน้าอยู่หน้าศาลปู่นี่แม่เพิ่นม่วนม่วนเนาะค่ะเพิ่นก่อนเพิ่นสิไปร้องเพลงเพิ่นก็มาไหว้ก่อน มาไหว้ปู่ปู่ดำปู่นาคก่อนเนาะค่ะเพิ่นละไปร้องเพลง แม่ครูก็ แต่งตัวทาปากพุ่นเด้ค่ะออกมามามึงอันเบิ้ลปทุมราชไอ้ร้องเพลงเนาะค่ะเพิ่นก็ร้องเพิ่นก็ร้องม่วนม่วนเนาะค่ะหลายๆคนก็ฟ้อนเต้นเนาะค่ะคนเต็มหน้าบ้านเพิ่นนึง นี่ล่ะค่ะ แม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าที่ หนึ่งเพิ่นจะแฝงมาบอกอีหยังบ่เพราะว่าปกติแล้วไม่เคยแม่ครูบ่เคยได้มึงเบิ้ลปทุมราชสักเท่าใดเนาะค่ะบ่ค่อยได้ติดตามเพิ่นเพราะว่าเอ่อในหน้าที่การงานเฮาเนาะค่ะบ่ค่อยได้ได้มึงตัวนี้เท่าใดเนาะค่ะแต่ถามว่าแม่ครูรู้จักบ่รู้จักค่ะรู้จักเอ่อเบิ้ลปทุมราชนี่รู้จักอยู่เนาะค่ะก็เคยเคยมึงเคยติดตามอยู่แต่ว่า ช่วงนี้งานหลายแม่ค่ะแล้วก็เออเพิ่นก็เป็นวัยรุ่นเนาะแม่ครูก็เลยบ่ค่อยได้ได้มึงดูจังซี่นะอยู่ดีๆไปฝันถึงเพิ่นเนาะค่ะว่าเพิ่นมาเล่นคอนเสิร์ตเล่น เป็นเป็นคล้ายๆคือจังอัน รถแห่นี่แหมค่ะ รถแห่มาร้องเพลงอยู่หน้าบ้านปู่นี่เนาะ แม่ครูเลยหูเมื่อขึ้นแม่ครูก็เลยว่าโหแม่ครูว่า เอาขันเขาขั้นเขาตัวนี้เขาที่ปู่บอกว่าที่เพิ่นแฝงมาคือจังเอ่อบุญผ้ารวยนี่บอกว่า เอ่อคำผ้าผ้าโชคเมืองดีดีเด้ออยู่ในวงนี่เพิ่นมาเนาะ คำว่าในวงนี่ อันนี้เด้อค่ะในวงนี่มึงดีดี นี่วงนี่มันก็คือจังหวดนี่เด้อค่ะหวดเข่าเฮานี่ ถ้าอยู่ในวงมันจะมีอยู่หนึ่งหกเจ็ดเนาะค่ะ หนึ่งหกเจ็ดหรือว่าเฮาจะเอา เอ่อเจ็ด หกหนึ่งจังสี่ก็ได้เนาะถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งให้ระวังดีๆเด้อค่ะก็จะเป็น เอ่อแต่ว่าปกติแล้วเนาะอันนี้คือแม่ครู่ตีเนาะจะเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งหนึ่งหกบอหรือว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะหรือ เอ่อ ปกติแล้วเลขของปู่ดำเนาะค่ะ ตัวอื่นจะไม่ค่อยบ่บ่ค่อยตีเป็นตุเอ่อ จังจังเจ็ดนี่ท่านเจ้าว่าสิเป็นหนึ่งเนาะค่ะแต่จริงแล้วของปู่จะบ่ค่อยเปลี่ยนแปลงถ้าเลขตัวอื่น ถ้าเลขตัวที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือเลขหกตัวเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ เอ่อแล้วก็มือที่ปู่เพิ่นลงมาเนาะค่ะ มือที่ปู่เพิ่นลงมาก็คือหกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นบอกว่าให้ระวังเนาะค่ะ แม่งมีไหม <laughs> ช่วงนี้แม่งมีเนาะค่ะหลายหลายเนาะค่ะขนาดอยู่ในห้องปู่ก็ยังสามารถเข้ามาได้นี่แหละค่ะ แม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าที่เพิ่นบอกว่าให้ระวังในวงเด้อ ระวังในวงนั่นแต่เป็นบุญผ้ารวยเป็นผู้เว้าเนาะค่ะ เอ่อในในความฝันของแม่ครูแม่ครูมีความรู้สึกว่าปู่สามารถ เอ่อมาในรูปแบบใดก็ได้อยู่ที่ว่าเพิ่นจะมาบอกปริศนาจังใดเฮาเนาะค่ะ แม่ครูก็ ดีใจได้ค่ะดีใจแห้งที่ว่าเออฝันเห็นเนาะค่ะฝันเห็นแล้วก็เห็นเอ่อเบิ้ลปทุมราชนี่เพิ่นออกมามาร้องเพลงอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะร้องม่วนม่วนเนาะค่ะร้องม่วนแล้วก็คนที่มาร่วมงานนี่ หลายเนาะค่ะหลายแล้วก็ ม่วนไหมค่ะ แม่ครูเลยว่าเอา ขั้น ขั้นปูเข่าตัวนี้ตรงๆเนาะค่ะเข่าตรงๆบ่ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวเนาะค่ะ มือฉลองโบสถ์มือฉลองโบสถ์เนาะค่ะมือฉลองโบสถ์จะพยายามเนาะค่ะจะพยายาม เอาเพิ่นเนาะค่ะเอาเบิ้ลปทุมราชนี่ละมาฉลองโบสถ์ให้ปู่เนาะค่ะหรือมาให้ปู่มึงเนาะค่ะถ้ามาตัวนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ซอยกันเด้อค่ะขามาเนาะ แม่ครูก็สิขอปู่ว่าเอาขันมา ลูกก็จะให้เนาะ ค่ะบ่มาก็บ่ได้มึงเด้ปู่เนาะก็อ่าเพราะว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นแหมค่ะค่ะถ้าเห็นถ้าถ้าเห็นนี่แสดงว่าปู่เพิ่นอยากมึงบ่หรือจังใดจังซี้เนาะค่ะเพราะว่าปกติแล้ว ปู่เพิ่นสิมักม่วนเนาะค่ะแล้วก็ปู่ค่อนข้างที่จะเป็นเทพที่อารมณ์ดีเนาะค่ะอารมณ์ดีบ่ค่อยเกรี้ยวกราดเนาะค่ะแต่ถ้าเกิดเกรี้ยวกราดเนาะเอ่อถ้าเพิ่นสูนเพิ่นอีหยังอะไรมันจะเป๊ะเลยเนาะค่ะถ้าว่าเครียดก็เครียดแฮงเนาะค่ะแต่แต่ส่วนมากปู่จะเป็นเอ่อ เทพใจดีเนาะค่ะจะมีความเมตตาสูง เนาะอันนี้คือความฝันเด้อค่ะความฝันเอามาเล่าสู่กันฟัง จะแม่นบ่แม่นก็ให้พิจารณาเอาเนาะค่ะแต่ปกติแล้วแม่ครูเป็นคนค่อนข้างที่จะฝันแม่นเนาะฝันแม่นเอ่อส่วนมากเหตุการณ์ยังไม่เกิดแม่ครูจะเห็นก่อนจังซี่เนาะค่ะเพราะแม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่าตัวเองฝันดีเนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้ว เอ่อ บุญพารวยน่ะ แม่ครูฝันเห็นเพิ่นน่ะคือเพิ่นเอิ้นกินข้าว แม่ครูเอิ้นเพิ่นกินข้าวเพิ่นบ่กิน มันเป็นคล้ายๆกับงวดมีงวดหนึ่งที่แม่ครูเอิ้นผู้เฒ่ากิน กินข้าวเนาะค่ะที่ว่าไปแห่ไปแห่เอ่อ เอ่อตอนตอนนั้นจะเป็น ที่ที่เราทำ เอ่อบุญบุญกฐินนะคะที่ที่แม่ครูฝันว่าเอ่อไปแห่กฐินมาแล้วแล้วเอิ้นผู้เฒ่ากินข้าวเพิ่นว่าเพิ่นได้กินแล้วจังซี้เนาะ แต่งวดที่แล้วแม่ครูฝันฝันเห็นเอ่อ ฝันเห็นใจบุญกับแฟนเพิ่นน่ะก็คือบุญพารวยนี่ฝันแล้วเพิ่นบ่กินเนาะค่ะเพิ่นบ่กินเพิ่นว่าเอาเลยเนาะค่ะแม่ครูก็เลยได้นั่งกินผู้เดียวเนาะ มันก็เลยเป็นแบบว่าเฮาซื้อได้แล้วแต่แต่แต่กลับบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าหมู่บ่กินข้าวนำจังซี่เนาะก็คือจังหาสองเนาะค่ะปู่บอกแล้วว่าเอ่อเดี๋ยววันที่สิบหกปู่จะมาดูหมอลำด้วยเนาะค่ะแล้วก็ ปู่จะกลับบ้านเพิ่นเนาะค่ะในความกลับบ้านของเพิ่นเพิ่นให้มากก็คือแปดห้าศูนย์แม่ครูก็เลยว่ามันเป็นไปบ่ได้ที่จะเป็นแปดห้าศูนย์เพราะว่า เลขมันออกเก้าห้าศูนย์แล้วมันน่าจะเป็นแปดศูนย์ห้าเนาะค่ะก็สามารถเอาไปออมสินได้แม่ครูบอกเนาะค่ะแล้วอีกตัวหนึ่งถ้ามันจะกลับมันจะเป็นห้าสองเนาะค่ะแต่แม่ครูซื้อไว้ ขึ้นหลายเห็นได้ค่ะเขาขึ้นแม่ครูเป็นสองแสนพุ่นเนี่ยแม่ครูเสียดายยังว่านอนกับบ่รับตั้งหลายขึ้นเนาะเสียดายเงินไหมค่ะโอ้ยสร้างนาคได้เป็นตู่พุ่นเด้ค่ะสองแสนนี่จังได้จังขึ้นกันเกิดมาเป็นคนบ่เคยซื้อหลายจังสี่จักเทียเนาะค่ะ บัดนี้ว่าเอ้าปู่เคยเห็นจังสี่ฝันจังสี่มันเคยออกว่าซั่น เนาะแม่ครูเคยได้อันศูนย์หานี่ล่ะค่ะแม่ครูเลยลองทุ่มมึง บัดเลขสิออกแล้วจังใดจังมาคืนกันเนาะ ค่ะกับเมืองเนาะเพราะว่าเบิ่นปทุมราชเพิ่นมาร้องเพลงอยู่หน้าบ้านปู่มันจะเป็นเลขบ้านเพิ่นอีกบ่เนาะค่ะมันจะเป็นบ้านเลขที่เพิ่นอีกบ่ก็คือตอนนี้ก็จะเหลือสองศูนย์เนาะค่ะสองศูนย์แล้วก็ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะค่ะจะเหลืออยู่แค่นี้เพราะว่าห้าสองมันออกไปแล้วเนาะค่ะแล้วก็ห้าศูนย์มันก็ออกไปแล้วเหลือแต่สองศูนย์เด้เหลือสองศูนย์ตัวเดียวที่ยังบ่ทันได้ออกแต่ว่าห้าศูนย์นี่ออกสองเทียแล้วเด้ค่ะถ้ามันมาอีกอย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะค่ะเอ่อ นี่แหละค่ะวันที่สิบสามเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะส่งอีกรอบนึงว่าปู่จะบอกตัวใดเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะรีบลงให้เนาะวันที่สิบสามตอนเย็นเนาะ สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มก็คงจะได้เร็ว เอาอันนี้ให้หน่อย แผ่นทอง เอามาเยอะๆดิ เออ นี่อึ๊บ นี่เนาะค่ะแผ่นทอง แผ่นทอง เอ่อผู้ใดที่ส่งไล่ซื้อมาแล้วเนาะค่ะเฮาก็จะเขียนลงแผ่นทองแบบนี้เนาะค่ะจะเขียนลงตรงนี้เนาะค่ะจะเขียนลงแล้วก็จะเอาไป เอ่อเปิดดวงให้นะคะแล้วก็เปิดดวงและแผ่นนี้เฮาจะเก็บไว้เนาะค่ะพอเปิดดวงเสร็จแล้วเราจะเก็บแผ่นนี้ไว้เพื่อจะเอาไว้ที่เศียรพญานาคเนาะค่ะเอาไว้อยู่ที่เศียรพญานาคเนาะค่ะเฮาก็เอ่อจะ นี่ค่ะตอนนี้ก็คือเอ่อแอดมินก็กำลังจดไล่ซื้อเนาะค่ะลงลงแผ่นทองนะคะอันนี้จะเป็นรอบที่สองเนาะค่ะที่แอดมินเพิ่นเขียนอยู่เนาะ ค่ะพอดี <laughs> แอดมินหน่อยหลายคนอยู่ค่ะเพราะว่าเอ่อปิดเทอมพอดีแม่ครูก็เลยมีคนที่เอ่อมาซอยเห็ดเนาะค่ะค่ะความฝันของแม่ครูแม่ครูก็อยากให้ทุกคนเนาะค่ะให้ทุกคนพิจารณาตัวเลขในวงนี้ก่อนนะคะสามารถแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ค่ะคลิปนี้แม่ครูจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพอกันไหมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่ครูกับคำผ้าผ้าโชคและกับปู่ดำนำโชคเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ